เค้กรอเลย วิธีการนะฮะเกมนี้มีชื่อว่า drawing นะฮะ
จริง
อืม
เป็นการวาดภาพแล้วก็ถ่าย
ครับผม
อ่า
ผมเนี่ยจะเป็นคนวาดภาพนะฮะผมจะพยายามวาดให้ดีที่สุดและให้นทเป็นคนถ่ายนะฮะส่วนฝั่งนู้นเนี่ยไปเป็นคนวาด
ครับ ครับผมดิวเป็นคนทาย
นะฮะแล้วก็ให้ดิวเป็นคนถ่ายนะ
เราจะมีชุดคำสองชุดนะครับผม
โอเคเวลาในการวาดเราคือทีมละ2 นาที
ครับผม
อ่าฮะ
โอเคดูซิว่าใครได้มากที่สุดครับ
ชนะชนะ
โอเคซึ่ง นอกจากวาดเนี่ยโอเคกติกาก็คือว่าทำเสียงได้ อย่างเช่นถ้าเป็นรูปม้าก็ฮีฮีอย่างนี้ได้
ถ้าเป็นรูปหมาแล้วนะ
หมาห้อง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 
ถ้าเป็นรูปปลาดุกอะ
ปะ
ร้องอุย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 อย่างเงี้ยใช่ไหม
ไป
ผมก็ถามดู
ไปทำไมหักหน้าพี่ต่อหน้านักร้องวะ เราเตรียมกันแล้วตอนนั้นนักร้องพี่ต้องเก่งที่สุดอ่ะ
เอาโอเคงั้นดีกัน
ดีกัน
เห็นไหมทีมพี่มันแจ๋วอ่ะทีมพี่มันแจ๋วอ่ะโอ้โหไม่เชียร์
โอเค ได้ โอเค ขอให้พ่อแม่ไปตายใน3 วัน 7 วัน
โอ้แล้วเอะอะ
โอเคเริ่มเลย
แม่โอเค
มาเลยน็อตประจำที่มา
น้าเล่นก่อนเลยนะ
โอเค
โอเคมางั้นผมยืนรอเชียร์
โอเคอันนี้คุณสองคนรอตรงนี้รอตรงนี้โอเคอ่ะขออุปกรณ์ขออุปกรณ์ฮะ เดี๋ยวนะเขียนเองวาดเองลำบากเดี๋ยวไปมา
ฮะ ทำไม
ช่วยถือกระดาษหน่อยฮะ
ตรงฮะ
ถือกระดาษหน่อยเดี๋ยวดิถือมันเห็นไม่ชัดเอางี้ถืออ่ะประมาณนี้โอเค นะโอเค
จะดีอ่ะนะ
แล้วชุดคำเนี่ยนะจะอยู่ข้างหลังนะจะอยู่ข้างหลังนะห้ามบอกนะห้ามบอกนะนทจะต้องทายชุดคำนะโอเค
แล้ว ครับเราต้องก้มลงไปมองป่ะครับ
นี่ไงมองกระดานฮะ
มอง
เพราะว่าจากการวิจัยเราพบแล้วว่าระยะนี้เนี่ย
ผมเป็นห่วงน้อง
ฮะ
เป็นระยะที่มองง่ายที่สุด
อ๋อ ถ้านดไม่อยากมองกระดาษไม่เป็นไรพี่เอากระดาษออก
เฮ้ย มาแล้วกระดาษออก เป็นระยะที่มองง่ายนะฮะโอเค
ครับ ระวังปากกานะเจอปากกาผมด้วยนะฮะ
นะ ปิดตัวนะปิดตัวนะ
อ๋อปากกาเองเหรอครับ
เดี๋ยวนะดิวบอ
แม่ดิว
กว่าของพี่ป้ายปากกาของผมกล่องดินสอครับ โอ้จ้าขอบคุณโอเค2 นาทีนะอ่ะ
อะ
จับเวลาพร้อมนะ
ใช่ค่ะ
ดูนะเริ่มยัง
ค่ะ
ไปนะ เร็วเร็วอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่ใช่วงห้อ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 งฟูฟูฟู งูเห่า
มันเห่าตรงไหนวะ
นี่ไงมันเป็นลายแม่เบี้ยมันไงงู
โอ้อะไรเนี่ย
ไปต่อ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 ไป
ควาย
ควาย
มันอยู่ยังไงวะ
ไปแล้วเร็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 ว
อะไรอ่ะ ไม่รู้หรอก
เนี่ย
พระอาทิตย์
เกาลัก
ไม่ใช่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 ไม่ไม่
คุณเซียวแบทแมน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หอยกาบ
หอยกาบหอยแครงหอย
หอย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 
หอย ผู้หอยเม่น
หอย หอยหอยหอย หอยอ่ะหอยหอยอะไร หอยอ่ะ
ขน
หอยไม่ใช่หอยคน หอยอะไรหอยอะไร
อะไรวะ
หอย หอย หอยอ่ะหอยที่
หอยปิ้งหอยย่าง
น้ำพริกเผาน้ำพริกเผาอ่ะหอยอะไร
ผ่านเนี่ยผ่านเถอะไม่ได้ก็ผ่าน
ผ่าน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 เร็วเร็วเร็ว อ่า
นวดเดี๋ยว
เนี่ย นวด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 แล้ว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 
อันนี้เป็นอะไรฮะ
เออ
อะไรวะ
ยังไงเนี่ยเป่าไง
เราโกงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
บอลลูน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้นไม้
ไม่ใช่
ปัง
บึ้มบึ้มบึ้ม เออระเบิดระเบิดเออระเบิดระเบิดเออ
มึงระเบิดเบา
เออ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 
บรอกโคลี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ช้างช้าง
เออช้างช้างแล้วก็
งวงช้างตาช้าง
เออเออ
ช้างช้างแก้มช้าง
เออเออช้างมีช้างช้างอันนี้อะไรของช้างอันนี้อะไรของช้าง
หูดหูด
อันนี้อะไรของช้าง
งาช้าง
ไม่ใช่อันนี้อะไรของช้าง
สิวช้าง
สิวช้าง โอเคโอเค
เดี๋ยวผมสงสัยรูปสุดท้าย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
รูปสุดท้าย
เงาะ
น่ะยังไงวะ
มันเงาะยังไงมันเงาะยังไงเนี่ย
เงาะสองลูกไงล่ะเงาะเป็นพวงอะ
เหรอ
เงาะอ่ะได้กี่คำ6 คำ6คะแนน
อะไรเนี่ยเรามั่วหรือเปล่า
เออ
เอาละตาเราละ
ครับ
ดิวประจำที่
เอามามาโอเค
ศิลปะที่แท้จริงในการวาดมันต่อจากนี้ฮะ
ใครถือกระดาษ
นั่นนี่ครับ
ผมเหรอ
ดูสิฮะ
เดี๋ยวดิก็นี่ไงก็กิ๊กกิ๊กถือก็ได้ดิ
น้านี่แหละ
อะไรวะ
มาเล่นง่าย
โอเค มา
นะวางตรงนี้
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะเสียดมากๆเอามา
โอเคมา
ครับ
โอเค
ฮะ
พร้อม
ยังฮะ
เวลานับเวลามาจิฟโฟ
ครับพร้อมครับ เริ่มครับ
ขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำ
ไม่ใช่ อันนี้อะไร
แอปเปิ้ล
ไม่ใช่
ส้ม
ส้มส้มอะไร
ส้มหล่น
เดี๋ยวตำ
ส้มใส่แก้วส้มใส่แก้วส้ม
ตำเบาๆไว้ตำเบาๆเดี๋ยว
ส้มตำส้มตำ
ตำไปโอเค
อันนี้
ดอกจิก
เดี๋ยวทำอะไรวะ
ไม่ใช่
อะไร
เนี่ย
อะไร
ว้าวว้าว
เดี๋ยวนะ
ก็ชัดเจนไง
ใช้มือใช้วาดเอาสิใช้วาดเอาสิ
อ่
เออ
ถ้วยแก้ว
ไม่ใช่
ไฟฉาย
ไม่ใช่
กล้อง
กล้อง
กล้องกองสะบัดชัย กองแต๊ก
กองอะไร
กองถ้วย
ผ่าน
กองถ้วยกองอะไรวะกองถ้วย
อันเนี้ยอันเท่านี้
จูไม่ได้
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ไม่ได้
อะไร
ตะปูเข็มหมุดเข็มหมุด
อะตะปูเดี๋ยวนะเลิกทำรูปมืออย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
มะเขือกระสุน
ไม่ได้
เงาะหน่อไม้กระบองเพชร
เออ
ปิง
มึงว่าแต่ละอย่างง่วง
งวง ถุง
อะไรอะ อะไร
อะไร
เหลืองเหลืองอ่ะ
กล้วย กล้วย
อ่
อ่า
วาดยังไงเป็นกล้วยวะ
า อ่า อ่า
หมวก
โอ๊ยโอ๊ย
ระฆังระฆังระฆัง
เออ
อ่าแล้วคำถูกอ่า
อะไรวะเนี่ย
อะไร
อันนี้อะไร
จิ้ม
ไม่ใช่
ปุย
อ่ะ
อะไรวะ
อะไรนะ
เงาะเชอรี่ดาวถูกต้อง
โอเค
เท่าไหร่เท่าไหร่
เย้
เดี๋ยวก่อนเค้ก
เดี๋ยว
อะไรฮะ
เดี๋ยวมาเนี่ย
อะไรฮะ
เราสองคนขอประท้วงฮะขอประท้วงฮะ
มาดูอะไรฮะ
คำใบ้ของคำว่าว่าวผมว่าไม่เหมาะสมฮะ
ถูก ไม่เหมาะยังไงฮะ
คุณวาดรูปว่าวได้ฮะแต่คุณอย่าเอาโดยทำอย่างนี้ ไม่ได้ฮะ
ดึงสายป่านนะ
แต่ว่าต้องปรับ1 คะแนน
ผมเยอะกับสายป่าน
เฮ้ย
อย่างนี้คือยังไงฮะ
ไง
ไม่
ดึงสายป่านไงฮะ
นะแต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะผมทายจากรูปจริงๆเพราะรูปมันเหมือนว่าวไงเห็นป่ะเนี่ยว่าวปักเป้า
เออ เออ ใช่
เมื่อกี้วาดแบบนี้ผมเห็นดิวยังไม่ตอบอะไรพอทำแบบนี้ดิวบอก
ไม่ใช่
ดิวเมื่อกี้ดิวบอกทำบ่อยๆทำเหมือนกัน
เออแล้วดูไอ้งูเห่าอะไรของน้าเนี่ยไม่เห็นเกี่ยวเออ
เอองูเห่า
งูเห่ามันเป็นลายแม่เบี้ยฮะโอ้โหอ่ะ
โอ้โห
เพราะนั้นนะฮะนี่ขอรางวัลนะฮะมอบให้เลยนะฮะสายที่2นะฮะมอบให้กับเคส
เย้ แสดงความยินดีด้วยครับ
โอ้โหเพราะนั้นนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะกิมหมงหลักสั่ง
ครับผม
คุณสองคนเป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดีไหม
ก็ประมาณนึงครับ
มีใครมาปรึกษาปัญหาชีวิตคุณบ้างไหม
มีเยอะนะคะจริงๆแล้วอ่ะจริงๆเราเป็นคนที่มีคนปรึกษาเยอะมาก
เออ จริงเหรอฮะเขายังกล้าดูจากชุดเขากล้ามาคุยเขามาคุยนะ
เทพีสันติภาพใช่ไหมเทพีสันติภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงหน้านะฮะ6599 7ถึง8นะฮะดิวกับนทเนี่ยจะเป็นผู้ให้คำปรึกษานะโทรมาช่วงหน้าไปเลยครับ
ครับผม ครับ เจอกัน